ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่อาจารย์เกาเส้าโย ได้สละเวลามาสอนเรื่องการเขียนพู่กัน นะครับการเขียนพู่กันนี่ก็ถือเป็นศิลปะชั้นสูงของจีนอย่างหนึ่งนะครับที่ เป็นเอกลักษณ์ นะครับไม่เหมือนกับชาติอื่นๆนะครับ ชาติจีนมีลักษณะที่ โดดเด่นแล้วก็สามารถรักษา วัฒนธรรม ได้ยาวนานเป็น 4-5 พันปีเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะมีเอกลักษณ์อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ จีนมีความโดดเด่นแล้วก็ มีสิ่งที่สามารถที่จะดึงดูดความสนใจนะครับ เรื่องของการเขียนบักปิกหรือเหมาปีหรือว่ามอปิดเนี่ยนะครับก็ถือว่านอกจากเรื่องเป็นเรื่องการศึกษาแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่ เป็นศิลปะที่ทรงคุณค่าอย่างสูงนะครับ งานเขียนมอปิดเนี่ยที่โดดเด่นเนี่ยผมว่ามีค่าเป็นล้านๆฮะ ทุกวันนี้ที่เขาเก็บเอาไว้เนี่ยของพันอย่างนั้นเนี่ยนะครับหาซื้อไม่ได้แล้วก็เขาก็ไม่ขายด้วยนะครับอันเนี้ย นะครับแล้วก็ที่เขียนรุ่นหลังก็เป็นงานศิลปะที่แม้กระทั่งญี่ปุ่นก็ถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่เขารักษาไว้รวมไปถึงเกาหลีนะครับ ผมเคยไปร่วมงานแสดงเขียน บักปิก เนี่ยนะครับในหลายงานก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนให้คุณค่าอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อาจารย์เกาเส้าโหยมาสอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับพวกเราแม้จะอายุเยอะนะครับแต่ว่าอายุเยอะก็ไม่เป็นอุปสรรคครับแล้วก็ อายุเยอะเนี่ยผมว่าการเขียนบักปิกเนี่ยนอกจากจะเป็นการเรียนรู้แล้วยังเป็นความเพลิดเพลินนะครับแล้วก็เป็นการเข้าสมาคมที่ดีมากนะครับดีกว่าไปเล่นไพ่นะครับ <laughs> ดีกว่าไปทำอย่างอื่นนะครับอันนี้ก็ขอเอาใจช่วยนะครับว่า ในการเรียนเนี่ยถ้าสามารถทำได้ต่อเนื่องก็จะเป็นผลดีแล้วก็จะเป็นการรักษาวัฒนธรรมจีนให้สมกับที่เราตั้งใจอยากจะให้ ความเป็นจีนนั้นดำรงคงอยู่ชั่วกาลนานนะครับก็ขอเป็นกำลังใจอีกคนหนึ่งครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เราชื่ออูครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสมาคมกศรีเจริญนะครับที่ได้เชิญผมไปบรรยายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกเขียนพู่กันจีนนะครับถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะครับที่ได้เป็นวิทยากรในกิจกรรมครั้งนี้นะครับเอาละครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเขียนนะครับพู่กันจีนพื้นฐานนะครับซึ่งจะประกอบด้วยลายเส้นพื้นฐานจำนวน 9 ขีดด้วยกันนะครับจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องรู้จักลายเส้นพื้นฐานทั้งหมด 9 ขีดก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มเขียนเป็นตัวอักษรจีนนะครับเอาละครับเรามาเริ่มจากเส้นแรกกันเลยดีกว่านะครับคือเส้นเตี่ยนนั่นเองนะครับเตี่ยนก็คือเส้นจุดนะครับ เส้นเตี่ยนเนี่ยจะมีรูปทรงที่หัวแหลมนะครับแล้วก็ก้นเนี่ยจะมีทรงเป็นเหลี่ยมแล้วก็คล้ายๆหยดน้ำนะครับกลมค่อนข้างกลมนะครับวิธีเขียนก็คือ เราจะต้อง กดพู่กันลงนะครับจากนั้นหาพู่กันลงเล็กน้อย แล้วค่อยๆถอนพู่กันจีนขึ้นนะครับ ขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับอันนี้คือเส้นเตี่ยนนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองเขียนให้ทุกท่านดูนะครับ กดพู่กันลง ดันพู่กันลงข้างล่างเล็กน้อย แล้วก็ค่อยๆถอนพู่กันขึ้น ก็จะได้เส้นเตี่ยนที่สมบูรณ์แบบในลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือเส้นเตี่ยนนะครับต่อไปนะครับเราจะมาดูเส้นถัดไปกันเลยนั่นก็คือเส้นเหิงนั่นเองนะครับเส้นเหิงเนี่ยจะมีลักษณะนะครับ หัวเนี่ยนะครับจะตัดเป็นมุม 45 องศาท้ายเนี่ยจะมีการหักพู่กันแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปในเส้นเพื่อให้ เป็นระเบียบนะครับ เวลาเราเขียนนะครับกดพู่กัน 45 องศาลากพู่กันไปด้านข้างครับ ยกพู่กันขึ้นเล็กน้อยกดพู่กันลงแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปในเส้นอันนี้คือวิธีการเขียนเส้นเหิงนะครับเดี๋ยว ผมจะเขียนเป็นตัวอย่างนะครับ กดพู่กัน 45 องศา ลากพู่กันไปข้างๆยกพู่กันขึ้นเล็กน้อยกดพู่กันลงแล้วก็ ตวัดเข้าไปในเส้นอันนี้คือลักษณะการเขียนเส้นเหิงนะครับ เอาละครับเส้นต่อไปนะครับก็คือเส้นชู่นั่นเองนะครับ เส้นชู่คือเส้นที่ลากจากด้านบนลงสู่ด้านล่างนะครับเส้นชู่จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับวิธีการเขียนก็คือ ให้ ย้อนพู่กันขึ้นเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นให้หักพู่กันลงมา 45 องศากดพู่กันลงนะครับเพื่อให้เกิดหัวที่สวยงามนะครับจากนั้นก็ค่อยๆลากลงมานะครับ พอถึงจุดหนึ่งค่อยๆยกพู่กันขึ้นอย่างช้าๆและสม่ำเสมอนะครับ เราก็จะได้ ชู่ที่สวยงามนะครับลองมาเขียนกันดูนะครับ ย้อนหัวขึ้นเล็กน้อยกดพู่กันลงนะครับแล้วก็เขียนลากหักลงมาครับ ค่อยๆลากนะครับ พอถึงจุดหนึ่งให้เริ่มยกพู่กันขึ้นเรื่อยๆครับ โดยที่เส้นเนี่ย ยังอยู่กึ่งกลางของช่องตารางอยู่นะครับ เราก็จะได้เส้นชู่ที่สวยงามแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูเส้นเผียนะครับ เส้นเผียจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เราย้อนหัวเล็กน้อยนะครับ กดลง 45 องศา แล้วก็ค่อยๆลากไปทางซ้ายมือครับ จากนั้นค่อยๆยกมือขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนได้เส้นที่เรียวสวยงามแบบนี้นะครับ เราลองมาเขียนกันดูนะครับ ย้อนหัวเล็กน้อย กดลง 45 องศา แล้วก็ค่อยๆลากครับ ค่อยๆยกมือขึ้นเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอนะครับ ต่อมานะครับ เส้นถัดมาเรามาดูเส้นหน้านะครับ เส้นหน้าคือเส้นตวัดจาก ด้านซ้ายลงไปสู่ด้านขวานะครับ เส้นหน้าจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการเขียนนะครับคือการ กดน้ำหนักลงมาเรื่อยๆครับ กดลงมาครับ จนถึงจุดหนึ่งให้หยุดครับ พอหยุดเสร็จปุ๊บลากไปทางด้านขวาและค่อยๆยกพู่กันขึ้นนะครับ เส้นนี้ค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้องควบคุมน้ำหนักมือให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเขียนให้ดูนะครับ ค่อยๆกดพู่กันลงมาเรื่อยๆครับ ทิ้งน้ำหนักลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เสร็จแล้วหยุดครับ หยุดเสร็จปุ๊บ ให้เราลากพู่กันไปทางด้านขวาแล้วค่อยๆยกพู่กันขึ้นครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ จนเราได้ปลายแหลมแบบนี้มานะครับ พยายามให้ด้านบนนะครับ เรียบนะครับ โค้งสวยงามนะครับ อันนี้คือเส้นหน้านะครับ ต่อมานะครับ เส้นถัดมานะครับก็คือเส้นโกนั่นเอง โกคือเส้น มีลักษณะเป็นตะขอนะครับ คล้ายๆกับเส้นชู่แต่ว่าตรงปลายเส้นเนี่ยมีตะขอนะครับ อันนี้คือรูปทรงของเส้นโกนะครับ วิธีการเขียนนะครับ เหมือนกับเส้นชู่เลยครับ ย้อนหัวนิดนึง กดลง 45 องศา ค่อยๆลากลงมาครับ พอถึงจุดที่เราจะโกเป็นตะขอปุ๊บเนี่ย ให้เราหักพู่กันไปทางซ้ายเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วตั้งพู่กันแล้วก็ ตวัดขึ้นไปแบบนี้ครับ เราลองมาดูวิธีการเขียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้อนหัวเล็กน้อยครับ กดลง 45 องศา ลากตรงลงมาครับ ค่อยๆลากนะครับ เสร็จปุ๊บพอถึงเราจะโกแล้วก็หัก พอเราหักปุ๊บนะครับ จะสังเกตว่า ปลายเส้นมันจะเป็นตัว V นะครับ อันนี้คือลักษณะที่พร้อมที่จะตวัดแล้วนะครับพอหักพู่กันปุ๊บตั้งพู่กันสักนิดนึงแล้วก็ใช้ปลายพู่กันตวัดขึ้นไปครับ อันนี้คือเส้นโกนะครับ เส้นปลายตะขอนะครับ เอาละครับ มาถึงเส้นต่อไปนะครับ นั่นคือเส้นวานนะครับ วานคือเส้นโค้งนะครับ อันนี้คือลักษณะของเส้นวานนะครับ วิธีการเขียนคล้ายๆเส้นชู่เหมือนกันครับ ย้อนหัว หักลง 45 องศา จากนั้นเนี่ยวิถีในการลากนะครับ จะเอียงไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับ เอียงไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยมือเรามันจะค่อยยกขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เราเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆ ตีโค้งมาครับ ตีโค้งมาเนี่ยเราจะต้องกดมือลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อทิ้งน้ำหนัก นิดนึงนะครับ จากนั้น เรายกพู่กันขึ้น กดพู่กันลงแล้วก็เก็บ ปลายพู่กันเข้าไปในเส้นให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือลักษณะของเส้นวาน เราจะลองเขียนเส้นวานให้ดูหนึ่งรอบนะครับ ย้อนปลายพู่กันขึ้นไป กดลง 15 องศา ค่อยๆลาก เอียงลงมา เสร็จปุ๊บตีโค้ง พอตีโค้งเราต้องค่อยๆกด พู่กันลงนะครับ ไม่ต้องกดหนักมากนะครับ ให้พอดีพอดีนะครับ เสร็จปุ๊บหยุดครับ ยกพู่กันขึ้น กดพู่กันลง แล้วย้อนกลับเข้าไปในเส้นครับ เราก็จะได้เส้นวานที่สวยงามแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ นั่นคือเส้นเจ๋อนั่นเอง ก็คือเส้นลากหักมุมนะครับ เป็นการนำเส้นเหิงและเส้นชู่มาประกอบรวมกันเป็นเส้นเดียวนะครับ เส้นเจ๋อเนี่ยสังเกตว่าเส้นเหิงเนี่ยจะบางนะครับ แต่เส้นชู่ จะหนานะครับ วิธีเขียนนะครับ ใช้ปลายพู่กันเนี่ยกดลงนะครับ 15 องศา จากนั้นลากมาเรื่อยๆครับ ในน้ำหนักที่เท่าๆกันนะครับ จากนั้นยกพู่กันขึ้นเล็กน้อย กดพู่กันลง แล้วก็ค่อยๆลากลงมาครับ โดยที่น้ำหนักเนี่ยในการกดพู่กันยังเท่าเดิมอยู่นะครับ เพื่อให้เส้นชู่เนี่ยหนา จากนั้นเราก็เก็บปลายเล็กน้อยนะครับ ให้เป็นตัว V สวยงาม เราจะเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดพู่กันลงครับ ลากพู่กันปลายข้างหน้า พอถึงจุดที่เราจะเจอแล้วให้ยกพู่กันขึ้นเล็กน้อย ยังไม่พ้นกระดาษนะครับ กดพู่กันลง แล้วลากลงมาครับ เราก็จะได้เส้นเจ๋อที่สวยงามแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เส้นสุดท้ายนะครับ ก็คือเส้นถีนั่นเอง เส้นถีคือเส้นลากจากด้านล่างตวัดขึ้นด้านบนนะครับ อันนี้คือเส้นถีนะครับ เส้นถีเนี่ยง่ายมากนะครับ เพียงแค่เรากดพู่กันลง 45 องศา จากนั้นเราก็ค่อยลากขึ้นด้านบน แล้วก็ค่อยๆยกมือขึ้นครับ จน เป็นปลายแหลมที่สวยงามแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเขียนให้ดูนะครับ กดพู่กันลง 45 องศา แล้วค่อยๆลากขึ้นไปด้านบน แล้วค่อยๆยกมือขึ้นครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เส้นถีที่สวยงามนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ เราชื่อก็จะฝากตัวอักษรเอาไว้ฝึก1ตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัวอักษรที่รวมขีดหลายๆขีดเอาไว้ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือตัวหย่งนั่นเองนะครับ เราชื่อจะลองเขียนให้ดูนะครับ เตียน เหิง เจ๋อ ชู่ โก ถี เจ๋อ เพีย เพีย หน้า อันนี้คือตัวหย่งที่สมบูรณ์นะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ เตียน เหิงเจ๋อ ชู่ โก ถี เจ๋อ เพีย เพีย แล้วก็เส้นหน้า อันนี้คือตัวหย่งนะครับ เราเรียกว่าหย่งจื้อปาฝ่า เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมนะครับ แน่นอนว่าหากท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาในรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ เอาละครับวันนี้เหล่าซือก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ 再见。